إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى จะเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับพวกท่าน ทั้งดุนยา และก็อาคิเราะห์ ท่านพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทั้งหลายครับ มีคำถามจำนวนมากนะครับ ที่มันเกิดขึ้นในความคิดของมนุษย์ ในขณะที่มนุษย์ใช้ชีวิตในแต่ละวัน แต่ในบรรดาคำถามเหล่านั้น มีอยู่คำถามหนึ่งซึ่งเป็นคำถามที่มีความสำคัญมากที่สุด แต่คำถามนั้นกลับเป็นคำถามที่น่ากลัวมากที่สุด นั่นคือการถามถึงวันกิยามะห์ ว่าวันกิยามะห์ จะเกิดขึ้นเมื่อใด เพราะผู้คนส่วนใหญ่แล้ว เวลาที่ถามถึงคำถามนี้ในทำนองนี้ พวกเขามีอยู่สองจำพวกด้วยกัน คนจำพวกแรก ถามถึงวันกิยามะห์ ถามถึงวันสิ้นโลกในสภาพที่พวกเขาปฏิเสธและไม่เชื่อว่าจะต้อง มีวันดังกล่าว ในขณะที่คนอีกกลุ่มหนึ่ง ถามถึงวันกิยามะห์ ถามเพราะความกลัว และถามเพื่อที่ตัวของพวกเขาจะได้เตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะถึงวันนั้นอัลลอฮฺตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่า วะมายุดรีกะละอัลละซาอะตะ กอรีบและอะไรเล่าที่ทำให้เจ้ารู้ หวังว่าวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นในไม่ช้า ยัสตะอญิลุบิฮัลลซีนะลายุมินูนบิฮา ในขณะที่บรรดาผู้ ปฏิเสธศรัทธา พวกเขารีบเร่งที่จะให้วันกิยามะห์เกิดขึ้น เพราะพวกเขาไม่เชื่อว่าจะมีวันดังกล่าวพวกเขาเย้ยหยันถามถึงวันเหล่านั้น วัลลซีนะ อามานุมุชฟิกูนะมินฮา ในขณะที่บรรดาผู้ศรัทธาต่างกลัว ว่าวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นวะยะละมูนะอันนะฮัลฮักกุ และพวกเขาต่างรู้ดีว่าวันกิยามะห์เป็นวันที่จะต้องเกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอนอะลาอินนัลลซีนะยุมารูนะฟิสซาอะห์ละฟีฎอลาลิมบะอีดพึงรู้เถิดว่าแท้ที่จริงบรรดาผู้ที่โต้เถียงกันในเรื่องที่เกี่ยวกับวันกิยามะห์คนเหล่านั้นพวกเขาต่างอยู่ในการหลงทางอันไกลลิบ ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ หากว่าเราได้พิจารณาสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอาน และสิ่งที่มีอยู่ในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราจะพบถึง คำถามในลักษณะดังกล่าวและคำตอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเตือนพวกเราและได้บอกให้พวกเราทราบในเรื่องเหล่านั้นโดยเหตุนี้สมควรอย่างยิ่งคนที่เป็นมุสลิมคนที่เป็นผู้ศรัทธาเขาจะต้องพิจารณาและใคร่ครวญถึงหลักฐานที่ปรากฏในเรื่องดังกล่าวอัลลอฮฺตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่ายัสอาลูนะกะอานิสซาอะติอัยยานะมุรซาฮามุฮัมมัดพวกเขาจะถามเจ้าถึงวันกิยามะห์ว่าวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นเมื่อใดกุลอินนามะอิลมุฮาอินดะร็อบบีลายุญัลลีฮาลิวักติฮาอิลลาฮูมุฮัมมัดจงตอบพวกเขาไปว่าความรู้ในเรื่องวันกิยามะห์ว่าจะเกิดขึ้นวันใดนั้นเป็นความรู้ที่อยู่หน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายความว่าไม่มีผู้ใดสามารถที่จะล่วงรู้ได้ ซึ่งอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่ให้มนุษย์หน้าไหนหรือผู้ใดรู้ว่าจะเกิดขึ้นในวันใดเป็นการเฉพาะหรือเป็นการเจาะจงอัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้ในอีกอายะหนึ่งบอกว่ายัสอาลูนะกะอานิสซาอะติอัยยานะมุรซาฮามุฮัมมัดพวกเขาจะถามเจ้าถึงวันกิยามะห์ว่าวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นเมื่อใดฟีมาอันตะมินซิกรอฮา ด้วยเหตุอันใดที่เจ้าถามถึงเรื่องดังกล่าว โดยเหตุอันใดที่เจ้ามักจะชอบกล่าวถึงมันนะอิลาร็อบบิกะมุนตะฮาฮาทั้งที่สุดท้ายแล้ว พวกเจ้าจะต้องกลับคืนสู่พระผู้เป็นเจ้าของพวกเจ้าอินนามะอันตะมุนซิรุ มันอินนามะอันตะมุนซิรุมันยัคชาฮามุฮัมมัดแท้ที่จริงเจ้าเป็นเพียงผู้ที่เตือนพวกเขา เตือนพวกเขาให้พวกเขากลัวเตือนบรรดาผู้ที่เกรงกลัวถึงการเกิดขึ้นของวันกิยามะห์กะอันนะฮุมเยามะยะรอนะฮาลัมยัลบะซูอิลลาอาชียะตันเอาดุฮาฮาวันนั้นคือวันกิยามะห์วันที่พวกเขาจะเห็นว่าวันกิยามะห์ประหนึ่งเหมือนกับว่าพวกเขาไม่เคยใช้ชีวิตอยู่ในดุนยานอกเสียจากชั่วเวลาหนึ่งเพียงแค่ชั่วครู่หนึ่งของเวลากลางวันหรือชั่วครู่หนึ่งของเวลาตอนเย็นนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าเมื่อถึงวันกิยามะห์จริงๆแล้วบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาด้วยความกลัวและความตกใจพวกเขาจะเกิดความตกใจถึงขนาดว่าคิดว่าตอนที่มีชีวิตอยู่ในดุนยาเนี่ยเวลาที่ผ่านมาเพียงแค่ชั่วเวลาเดียวเดียวเท่านั้นช่วงเช้าหรือไม่แค่ช่วงเย็นเท่านั้นจนกระทั่งว่าพอเขาลืมทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นในดุนยาเมื่อถึงวันกิยามะห์ดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับฉะนั้นวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นเมื่อใดเป็นความลับที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกปิดเอาไว้ณที่พระองค์เพียงผู้เดียวเท่านั้นจนกระทั่งว่าครั้งหนึ่งท่านนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าบอกว่าบัยนะมารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟีมัจลิซิน يحدث القوم ในขณะที่ท่านรอซูลมีวันหนึ่งนั่งอยู่กับบรรดาซอฮาบะห์พูดคุยกันในเรื่องของศาสนา ยะฮุอาราบียุนฟะกาลจู่ๆก็มีอาหรับชนบทคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วก็พูดว่ายารอซูลลอฮ์มาตัสซาอะห์ท่านรอซูลครับวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นเมื่อใด ฟามาดารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยุฮัดดิษุท่านรอซูลก็พูดในสิ่งที่ท่านรอซูลกำลังพูดต่อไปเรื่อยๆฟะกาลบะอดุลกอมจนกระทั่งว่ามีคนในกลุ่มนั้นในบรรดาซอฮาบะห์พูดขึ้นบอกว่าซะมิอะมะกาลฟะกะริฮท่านรอซูลได้ยินในสิ่งที่ชายคนนั้นถามแล้วแต่ท่านรอซูลไม่ชอบ วะกาลบะอดุฮุมบัลลัมยัสมะในขณะที่ซอฮาบะห์บางท่านพูดว่าท่านรอซูลยังไม่ได้ยินสิ่งที่ผู้ชายคนนั้นถาม حتى إذا قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثه قال จนกระทั่งเมื่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดในสิ่งที่กำลังพูดอยู่กับบรรดาซอฮาบะห์จบแล้วท่านรอซูลจึงพูดขึ้นบอกว่าไอนัสซาอิลุอานิสซาอะห์ไหนคือคนที่ถามฉันเมื่อครู่นี้ถึงวันกิยามะห์มีผู้ชายคนหนึ่งลุกขึ้นแล้วก็พูดกับท่านรอซูลบอกว่าฮาอานะยารอซูลุลลอฮ์ท่านรอซูลครับผมเองเป็นคนที่ถามท่านรอซูลถึงวันกิยามะห์รอซูลจึงตอบผู้ชายคนนั้นบอกว่าฟะอิซาฎิยอะติลอามานะห์ฟันตฎิริสซาอะห์เมื่อใดก็ตามที่อามานะห์สูญสิ้นจงรอวันกิยามะห์ได้เลยก็มีคนถามท่านรอซูลบอกว่าไกฟะอิฎออะตุฮาท่านรอซูลครับแล้วอามานะห์จะสูญสิ้นจะถูกทอดทิ้งในลักษณะแบบไหนกันท่านรอซูลตอบบอกว่าอิซาวุสซิดัลอัมรุอิลาฆอยริอะฮลิฮิฟันตฎิริสซาอะห์เมื่อใดก็ตามที่งานหนึ่งงานใดเรื่องหนึ่งเงื่อนใดแต่งได้รับการแต่งตั้งโดยแต่งตั้งให้คนที่ไม่มีความเหมาะสมที่จะสามารถรับผิดชอบในหน้าที่นั้นๆได้จงเตรียมรอวันกิยามะห์ได้เลยเพราะเขาจะไม่สามารถกระทำงานที่ได้รับคำสั่งได้รับมอบหมายได้อย่างถูกต้องและได้อย่างสมบูรณ์มีครั้งหนึ่งท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามาตัสซาอะห์ท่านรอซูลครับวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นเมื่อใดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงถามชายคนนั้นบอกว่าวะมาอะอดัตตละฮาและเจ้าได้เตรียมสิ่งใดไว้บ้างสำหรับวันกิยามะห์ผู้ชายคนนั้นตอบท่านรอซูลบอกว่าฮุบบัลลอฮิวะรอซูลิฮิท่านรอซูลครับฉันเตรียมไว้ก็แค่ความรักที่มีให้แก่อัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงตอบบอกว่าฟะอินนะกะมะอะมันอะฮบับตะแท้ที่จริงเจ้าจะได้อยู่ร่วมกับคนที่เจ้ารักและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวไว้ในหะดีษอีกบทหนึ่งบอกว่าอัสซาอะตะกัลฮามิลิลมุติมอัลลตีลายัดริอะฮลุฮามะตะตัฟญะอุฮุมบิวิลาดะติฮาไลลันเอานะฮารอวันกิยามะห์นั้นก็เหมือนกับสตรีท้องแก่ที่อายุของนางนั้นอายุครรภ์ของนางนั้นครบจำนวนแล้วโดยที่คนในบ้านไม่รู้เลยว่านางจะคลอดเวลาใด ไม่รู้ว่าจะคลอดเวลากลางวันหรือคลอดเวลากลางคืนนั่นหมายความว่าท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นวันไหนนั้นเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกปิดเอาไว้ซึ่งไม่มีผู้ใดสามารถที่จะล่วงรู้ได้นอกจากอัลลอฮฺตะอาลาเพียงผู้เดียวเท่านั้นแม้กระทั่งบรรดามาลาอิกะฮ์ที่อยู่ใกล้ชิดพระองค์หรือแม้กระทั่งบรรดานบีที่ถูกส่งมาเองก็ตามจงนึกถึงหะดีษบทหนึ่ง ที่ญิบรีลอะลัยฮิสสลามมาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและในตอนท้ายท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกกับบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าฮะดะญิบรีลอาตากุมยุอัลลิมุกุมดีนะกุมเมื่อครู่นี้คนที่มาคือญิบรีลท่านได้มาเพื่อที่จะสอนศาสนาของพวกเจ้าให้แก่พวกเจ้าดังนั้นในหะดีษบทดังกล่าวนะครับญิบรีลอะลัยฮิสสลามได้ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามะตะซาอะห์ท่านรอซูลมุฮัมมัดวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นเมื่อใดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงตอบญิบรีลไปบอกว่ามันมัสอูลุอันฮาบิอาลัมมินัสซาอิลคนที่ถามกับคนที่ถูกถามเนี่ยต่างคนต่างไม่รู้คำตอบในเรื่องที่ถามดังนั้นในเรื่องนี้ไม่มีผู้ใดล่วงรู้แม้กระทั่งญิบรีลเป็นมาลาอิกะฮ์ที่มีความรู้มากที่สุดยังไม่รู้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นรอซูลเป็นมนุษย์ที่มีความรู้มากที่สุดยังไม่รู้และจะนับภาษาอะไรกับมนุษย์ตาดำๆกับมนุษย์ธรรมดาจะสามารถล่วงรู้ในเรื่องดังกล่าวได้แต่ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับสิ่งที่เรารู้อย่างแน่นอนนั่นก็คือวันกิยามะห์กำลังมาและวันกิยามะห์ใกล้จะเกิดขึ้นและทุกๆสิ่งที่กำลังมุ่งหน้ามานั่นหมายความว่าสิ่งนั้นใกล้แล้วที่จะเกิดดังนั้นคำถามที่บอกว่าจะเกิดขึ้นเมื่อใดนั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่สิ่งที่สำคัญคือเราได้เตรียมตัวอะไรไว้สำหรับวันกิยามะห์เราได้เตรียมเสบียงอะไรไว้สำหรับวันกิยามะห์ท่านมุฆีเราะห์บินชุอะบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวบอกว่าอัยยูฮันนาสอินนะกุมตะกูลูนะกิยามะห์กิยามะห์โอ้ผู้คนทั้งหลายพวกเจ้าต่างพูดกันว่าวันกิยามะห์วันกิยามะห์ฟะอินนะมันมาตะมินกุมกามัตกิยามะตุฮูจงรู้ไว้เถิดว่ามนุษย์เมื่อใดก็ตามที่เขาตายลงวันกิยามะห์ของคนคนนั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้วดังหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวบอกว่าอินนัลกับรอัวลุมันซิลิมินมะนาซิลิลอาคิเราะห์กุโบร์คือบ้านแห่งแรกบ้านหลังแรกและเป็นส่วนแรกของวันกิยามะห์นั่นหมายความว่าวันกิยามะห์ของมนุษย์แต่ละคนไม่เหมือนกันวันกิยามะห์ของมนุษย์แต่ละคนในขณะที่โลกดุนยายังมีชีวิตอยู่ มนุษย์แต่ละคนจะพบเจอกับวันกิยามะห์เมื่อความตายมาถึงเขาแต่ปัญหาก็คือไม่มีใครในหมู่พวกเรารู้ว่าเราจะตายเมื่อไรไม่มีใครในหมู่พวกเรารู้ว่าเราจะตายณแห่งหนใดกี่มากน้อยท่านพี่น้องครับกี่มากน้อยคนที่ออกจากบ้านขับรถออกจากบ้าน เดินทางไปทำงานแต่ยังไม่ทันถึงสถานที่ทำงานสุดท้ายถูกแบกกลับมาในสภาพที่เป็นมายะกี่มากน้อยครับคนในบ้านบอกให้ภรรยาเตรียมอาหารอยากจะกินอาหารในสิ่งที่ตนปรารถนาแต่ยังไม่ทันได้กินอาหารตกลงไปในท้องกลับกลายเป็นสภาพที่เป็นคนตายกี่มากน้อยครับเราแต่งตัวสวยเพื่อจะออกจากบ้านเดินทางยังไม่ทันออกก้าวขาออกจากบ้านเสียชีวิตกระทันหันสุดท้ายและเป็นคนที่ถูกแบกและแบกไปยังหลุมฝังศพดังนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายนี่คือสภาพที่แท้จริงนี่คือสภาพที่พวกเราเห็นกันอยู่ทุกวี่ทุกวันเป็นสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้และนี่แหละคือสิ่งที่พวกเราจะต้องเผชิญอย่างแน่นอนในวันข้างหน้าแต่ปัญหาก็คือเราไม่รู้จะถึงคราวของเราเมื่อไหร่ดังนั้นเมื่อเรามีชีวิตอยู่ในตอนเช้าเราอย่าได้รอจนกระทั่งถึงตอนเย็นและเมื่อถึงตอนเย็นอย่าได้รอที่จะทำความดีจนกระทั่งถึงตอนเช้าจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมพร้อมเสมอเมื่อความตายจะมาถึงเราเพราะอัลลอฮฺตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่ายาอัยฮัลลซีนอามานุตตะกุลลอฮะฮักกะตุกาติฮิวะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายสู่เจ้าทั้งหลายจงเกรงกลัวอัลลอฮ์จงยำเกรงต่อพระองค์อย่างแท้จริงเถิดและอย่าได้ตายเป็นอันขาดจนกว่าพวกเจ้าจะเป็นผู้ที่ยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายโลกดุนยานี้ การมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้เปรียบเสมือนสะพานที่จะทอดตัวพาพวกเราข้ามไปสู่โลกอาคิเราะห์ ในขณะที่โลกอาคิเราะห์นั้น คือสถานที่แห่งการเก็บเกี่ยวความดีที่เราเคยทำมีชีวิตอยู่ในดุนยาเพื่อตักตวงเพื่อเพาะปลูกแต่เมื่อถึงวันกิยามะห์นั่นคือวันแห่งการเก็บเกี่ยวผลผลิตและนั่นคือวันแห่งการตอบแทนและตัดสินในสิ่งที่เราเคยปฏิบัติเอาไว้ท่านอาลีบินอบีตอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวบอกว่าฟะอินนัลเยามะอามัลุนวะลาฮิซาบแท้ที่จริงวันนี้คือวันแห่งการทำความดียังไม่ใช่วันแห่งการตัดสินยังไม่ใช่วันแห่งการตอบแทนวะกอดันฮิซาบุนวะลาอามันแต่วันพรุ่งนี้นั่นหมายถึงวันกิยามะห์นั่นคือวันแห่งการคิดบัญชีนั่นคือวันแห่งการตอบแทนและตัดสินนั่นไม่ใช่วันแห่งการทำความดีอีกแล้วดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับอัลเลาะห์ตะอาลาเตือนพวกเราเอาไว้ในอัลกุรอานถึงวันกิยามะห์หลายต่อหลายที่ด้วยกันดังที่พระองค์ได้ทรงกล่าวบอกว่าวะอันซิรฮุมเยามัลฮัสรติอิซกุดิยัลอัมรมุฮัมมัดเจ้าจงเตือนพวกเขาถึงวันแห่งความเสียใจ เมื่อถึงวันวันนั้นเมื่อการงานทุกอย่างถูกตัดสินเรียบร้อยแล้ววะฮุมฟีฆอฟละตินวะฮุมลายุมินูนพวกเขาจะอยู่ในสภาพเสียใจอันเนื่องมาจากว่าตอนที่มีชีวิตอยู่บนดุนยาพวกเขาเคยเป็นคนที่ละเลยและเผลอไผลต่อการทำความดีพวกเขาเคยเป็นคนที่ปฏิเสธและไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นเมื่อถึงวันกิยามะห์ใครที่เป็นคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺปฏิบัติตามรอซูลของพระองค์เขาจะมีแต่ความสุขและเขาจะไม่พบกับความเสียใจและความทุกข์ใจแต่อย่างใดแต่ใครก็ตามเมื่อถึงวันกิยามะห์เขาเป็นคนที่เคยปฏิเสธและไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ไม่ปฏิบัติตามรอซูลของพระองค์ในวันนั้นจะเป็นวันแห่งความเสียใจของเขาและเขาจะไม่มีวันที่จะพบกับความสุขแต่อย่างใดจะมีแต่ความขาดทุนขาดทุนกับตัวเองก็ขาดทุนคนในครอบครัวก็ขาดทุนและวันนั้นจะเป็นวันที่ทำให้เขาเสียใจมากที่สุดถึงขนาดว่าหัวใจแทบจะหลุดออกมาจากร่างของเขาและสิ่งที่พวกเขาพลาดไปมากที่สุดนั่นก็คือการที่พวกเขาไม่ได้รับกับความพึงพอใจของอัลลอฮ์และการตอบแทนโดยกับสวรรค์ของพระองค์แต่กลับกลายเป็นว่าเขาจะต้องได้รับกับการลงโทษในไฟนรกและไม่มีสิ่งใดที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพที่เขาเคยใช้ชีวิตในดุนยาได้เพราะชีวิตของเขามันจบสิ้นลงแล้วแล้วอัลเลาะห์ตะอาลายังกล่าวไว้อีกว่า วะอันซิรฮุมเยามัลอาซิฟะติอิดิลกุลูบุละดัลฮานาจิริกาซิมีนถ้าพี่น้องครับอัลเลาะห์ตะอาลาเตือนบอกว่ามุฮัมมัดเจ้าจงเตือนพวกเขาถึงวันที่ใกล้จะมาถึงวันที่หัวใจมาติดอยู่ที่คอ หัวใจด้วยความกลัวของมนุษย์ในวันกิยามะห์มันมาติดอยู่ที่คออันเนื่องมาจากมันเต้นด้วยความรุนแรงเพราะความกลัวติดอยู่ที่คอถึงขนาดที่จะต้องเก็บกำเอาความโกรธเอาความเสียใจ เอาความเสียใจเอาความทุกข์ใจเอาไว้ในหัวใจอัลลอฮ์บอกมาลิซอลิมีนมินฮามีมิววะลาชะฟีอินยุตอในสำหรับบรรดาผู้ที่อาธรรมต่อตัวของพวกเขามาถึงวันกิยามะห์พวกเขาจะไม่มีเพื่อนสนิทมิตรสหายจะไม่มีคนที่สามารถที่จะให้ความช่วยเหลือและรับฟังพวกเขาได้เพราะนั่นคือวันแห่งการตอบแทนสำหรับบรรดาคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์บรรดาคนที่ปฏิบัติตามรอซูลของพระองค์แต่สำหรับคนที่อาธรรมต่อตัวของตัวต่อตัวเองในดุนยาอาธรรมต่อตัวเองโดยการไม่ปฏิบัติตามอัลลอฮ์ไม่ปฏิบัติตามรอซูลโดยการฝ่าฝืนบทบัญญัติของศาสนา โดยการกระทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาและรอซูลห้ามแล้วก็นั่นคือวันที่จะเป็นวันที่ทำให้เขาเสียใจและขาดทุนมากที่สุดถึงขนาดที่หัวใจเต้นด้วยความกลัวและความทุกข์ความกังวลว่าไม่รู้จะหลีกพ้นไปจากการลงโทษในวันดังกล่าวได้อย่างไรดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ตะอาลาทั้งหลายครับนี่แหละคือสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้เตือนพวกเราได้ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเตือนพวกเราแล้วดังนั้นเราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะถึงวันวันหนึ่งวันที่มาลิกิลเมาต์จะมาเก็บวิญญาณของเราวันที่เราจะต้องลาจากโลกดุนยานี้นั่นคือวันที่จะเป็นวันที่เรามุ่งหน้าไปสู่โลกอาคิเราะห์และเมื่อถึงเวลานั้น เราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงและแก้ไข หรือแม้กระทั่งจะเสียใจในสิ่งที่พวกเราพลาดเอาไว้ในดุนยาได้อีกแล้ว إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.